ทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นทรัพย์ของแผ่นดินเป็นมรดกที่บรรพบุรุษได้รักษาให้กับเราคนไทยทุกคนเอาไว้ได้ใช้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์พูนสุขในวันนี้ เราคนไทยทุกคนมีหน้าที่ในการ รักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมของเราเพื่อให้ลูกหลานไทยในอนาคตได้มาใช้ต่อไปอย่างยั่งยืน
ป่าไม้มีคุณประโยชน์มากมายแก่มนุษย์ เพราะเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ และพืชสมุนไพรที่อยู่ในป่า ก็สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้นานาชนิด ป่าไม้ทำให้เกิดความชุ่มชื้นในอากาศ ช่วยให้ฝนตกอย่างถูกต้องตามฤดูกาล และเมื่อใดที่มีปริมาณน้ำฝนมาก ป่าไม้จะดูดซับน้ำไว้ ช่วยบรรเทาการเกิดอุทกภัย และกักเก็บน้ำไว้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารต่อไป ความหลากหลายของป่าไม้เมืองไทย ให้ประโยชน์มากมายแก่คนไทย ทั้งทางตรงและทางอ้อม ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้เหล่านี้
สำหรับการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับทางรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ให้นโยบายอย่างชัดเจนว่า ทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ที่บรรพบุรุษได้รักษามาให้พวกเราคนไทยทุกวันนี้ได้อยู่อาศัยได้ใช้ประโยชน์อย่าง สมบูรณ์พูนสุข งั้นก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในวันนี้ที่จะต้องช่วยกัน รักษาทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ สืบไปยังลูกหลานของเรานะครับทีนี้ถามว่าวิธีการดำเนินการนั้น รัฐบาลเราก็กำหนดนโยบายว่า ป่าอนุรักษ์ซึ่งเป็นป่าที่มีความชุ่มชื้นที่มีความสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยจะต้องมีการบุกรุกโดยเด็ดขาด งั้นเราก็ทำการขีดกรอบแนวให้ชัดเจนว่าป่าอนุรักษ์เราจะไม่มีการบุกรุก สำหรับพื้นที่ป่าที่เริ่มเสื่อมสภาพลงไปหรือว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมหรือเป็นพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุก เราก็ต้องมีการทวงคืนเพื่อเป็นทรัพยากรของแผ่นดิน แต่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กับป่านั้น เราก็ต้องเป็นให้จำเป็นที่จะให้เขาอยู่ร่วมกับป่าได้ก็มีโครงการป่าชุมชน นะครับคือคนอยู่กับป่า เราต้องทำป่าให้พี่น้องได้ใช้ประโยชน์ได้อาศัยอยู่กินในป่านั้นได้ ในขณะเดียวกันพี่น้องในชุมชนก็จะดูแลรักษาป่าอนุรักษ์ของเราไปด้วยอันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลนะครับซึ่งทาง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็นำมาสู่การปฏิบัติ โดยกรมป่าไม้ก็ได้ทำโครงการ ป่าชุมชนนะครับขึ้นมา
นี่คือความสุขของทุกคนที่นี่ ความสุขที่เกิดจากการมีครอบครัว เพื่อนบ้าน อาหาร หยุกยา น้ำกินน้ำใช้ ที่อยู่อันอบอุ่น และอากาศอันบริสุทธิ์ ความสุขในชีวิตที่ชาวบ้านบอกว่าหาได้ง่ายๆ เพียงเรามีป่าชุมชน แต่ก่อนจะพบกับความสุขในวันนี้ อดีตผืนป่าที่นี่และอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทย ก็เสื่อมโทรมและลดน้อยลงจนน่าใจหาย ด้วยสาเหตุหลายๆประการ เริ่มต้นจากการนำไม้ไปใช้สอย ต่อมาก็ทำเพื่อการค้า การสัมปทานเหมืองแร่ระเบิดหิน การสร้างสาธารณูปโภคโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ การบุกรุกป่าเพื่อสร้างรีสอร์ท ทำสวนยางพารา สวนปาล์ม รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติและภัยแล้ง ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเกิดจากน้ำมือมนุษย์ที่ลืมตระหนักไปว่ากำลังบั่นทอนลมหายใจของตัวเอง กรมป่าไม้ซึ่งมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรง ได้พยายามหาทางรักษาผืนป่ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการป้องกัน การจัดหาที่ทำกิน รวมถึงการฟื้นฟูสภาพป่าไม้ แต่การดำเนินการวิธีใดๆก็ไม่สำฤทธิ์ผล เท่ากับกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน กรมป่าไม้จึงมีแนวคิดที่จะให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมกับรัฐ โดยอาศัยพลังของชุมชนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ป่านั้นๆ ร่วมกันชุบชีวิตผืนป่า และให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ภายใต้หลักการป่ายั่งยืน ประชาชนได้รับประโยชน์ในรูปแบบของป่าชุมชน โดยสำนักจัดการป่าชุมชนเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการเรื่องกระบวนการการมีส่วนร่วมให้ออกมาเป็นรูปธรรม ซึ่งได้เริ่มอนุมัติให้ประชาชนจัดตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2543 เกิดผืนป่ากว่า 3,500,000 ไร่ สร้างความสุขให้กับคนในชุมชนมาแล้วประมาณ 9,000 หมู่บ้าน หากชุมชนใดต้องการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และรับประโยชน์จากป่าแบบยั่งยืนเช่นนี้บ้าง ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด โดยหมู่บ้านที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ควรมีพื้นที่ติดกับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือพื้นที่ป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 หรือที่ดินที่มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสล.หรือพื้นที่อื่นๆที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนตามแนวทางจัดตั้งป่าชุมชนโดยสมาชิกในชุมชนที่มีความพร้อมและสนใจที่จะร่วมจัดการโครงการป่าชุมชนสามารถดำเนินการได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เมื่อที่ประชุมหมู่บ้านมีมติร่วมกันจัดทำป่าชุมชนให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือนายกอบต.นายกเทศบาลตำบลรวบรวมรายชื่อราษฎรยื่นคำขออนุญาตจัดทำโครงการป่าชุมชนให้หน่วยงานของกรมป่าไม้ในพื้นที่เพื่อตรวจสอบรายละเอียดและนัดแนะออกตรวจสอบพื้นที่ป่าชุมชนหลังจากตรวจสอบความเหมาะสมของพื้นที่ป่าชุมชนแล้วคณะกรรมการป่าชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่จัดทำร่างโครงการป่าชุมชนแบบปปช.3 เพื่อใช้เป็นแผนแม่บทในการบริหารจัดการป่าให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ นำร่างโครงการป่าชุมชนเสนอผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอท้องที่พิจารณาให้ความเห็นและเสนอโครงการให้อธิบดีกรมป่าไม้พิจารณาอนุมัติ เมื่อโครงการป่าชุมชนได้รับการอนุมัติจากอธิบดีกรมป่าไม้อย่างเป็นทางการแล้วหมู่บ้านที่ได้รับการอนุมัติโครงการดังกล่าวก็จะสามารถดำเนินการจัดการป่าชุมชนในพื้นที่ของตนได้อย่างเต็มที่ซึ่งในแต่ละปีกรมป่าไม้โดยสำนักจัดการป่าชุมชนมีการส่งเสริมการบริหารจัดการพื้นที่โดยการสนับสนุนจากภาครัฐในรูปแบบของงบเงินอุดหนุน
มีเป้าหมายทั้งหมดทั่วประเทศก็ประมาณ 20,000 กว่าชุมชน ก็จะได้พื้นที่ป่าประมาณ 10 กว่าล้านไร่ ในปัจจุบันนี้เรากำลังเดินหน้ามาประมาณ 9,000 กว่าชุมชน คิดว่าอีกไม่นานเราก็ได้ป่าคืนมาประมาณ 4 ล้านไร่นะครับ อันนี้เป็นนโยบายรัฐบาลและนำมาสู่การปฏิบัติครับ
จากฝนฉ่ำฟ้าที่พรั่งพรมสู่ผืนป่าให้ชุ่มชื้น จึงไม่ได้เป็นเรื่องของธรรมชาติแต่เพียงอย่างเดียวแต่นั่นหมายถึงความชุ่มชื่นใจที่พราวพร่างอยู่ในใจของผู้คนที่มุ่งมั่นในการรักษาผืนป่า ป่าที่เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าที่อยู่ในรั้วบ้านของเราเอาไว้เพราะคนกับป่าแท้จริงแล้วมีความสัมพันธ์เกาะเกี่ยวกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างไม่อาจแยกจากกัน หากเราสร้างสมดุลวัฏจักรของคนกับป่าก็จะเอื้ออาศัยต่อกันได้อย่างกลมกลืน และยังประโยชน์แก่กันด้วยความยั่งยืนตลอดไป
ครับวันนี้ได้มาเยี่ยมนะครับ ป่าชุมชนบ้านคลองห้วยหวาย อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งเป็นป่าชุมชนที่เกิดจากการรวมตัวของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็ทำให้เกิดการ รักษาผืนป่านะครับที่อยู่ติดกับชายขอบของผืนป่าตะวันตก อุทยานแห่งชาติแม่วงแม่เปิลแล้วก็เขตรักษาพันธุ์ป่าห้วยขาแข้ง ประโยชน์ของป่าชุมชนนะครับส่วนที่สำคัญอันหนึงก็คือในเชิงของทางเศรษฐกิจ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องพวกเราทุกคนนะแล้วก็พวกนี้ก็มีการเก็บหาจากในป่าเข้ามา ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ปลูกเสริมนะครับ โดยเฉพาะพืชต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมของพวกเรา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ นำมาเป็นสมุนไพรเอาไปต่อยอดทำเป็นเรื่องวิสาหกิจชุมชนด้วย แล้วก็รวมทั้งแม่บ้านทั้งหลายด้านหลังนะครับก็มีการนำเอา ผลิตผลจากป่านะครับทำเป็นพวก สีย้อมผ้าจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นป่าชุมชนนี่ให้ประโยชน์กับพวกเราในส่วนที่ทำให้เกิดการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ตอนนี้เรื่องการบุกรุก 100% ครับไม่มีเรื่องตัดไม้อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องร่วมกันปรึกษาหรือเพื่อแก้ไขจุดนี้ต่อไปนะครับ ส่งผลให้พวกเราร่วมดูแลกันแล้วทุกคนร่วมมือร่วมใจไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับชุมชนนะครับก็ได้มีป่าที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับมีอาหารให้กับชุมชนได้มากขึ้นนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับอาหารจากชุมชนเหลือจากกินแล้วเราก็นำไปขายเป็นเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับรัฐบาลนะครับขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขอบคุณกรมป่าไม้นะครับ ขอบคุณสำนักจัดการป่าชุมชนนะครับที่ให้โอกาสชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ใช้ประโยชน์ด้วยนะครับคงก็คิดหวังว่าจะใช้ประโยชน์ให้อย่างยั่งยืนนะครับเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานนะครับ
พวกผม มีจิตสำนึกว่าอยากหวงแหนป่าแห่งนี้ไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นต้นน้ำครับ ป่าต้นน้ำแล้วก็มีแหล่งอาหารให้ไทบ้านได้พึ่งพาอาศัยในหลายๆด้านครับ
ชุมชนเราเนี่ย ไม่ต้องลาดตระเวนแล้ว คนในชุมชนเรารักป่าแล้วคือเราปลูกป่าเหมือนปลูกป่าในใจคน
ถ้ายังมีผมยังมีทีมงานรสตปยังมีชาวบ้านตำตลอดคนข้างนอกจะมาทำป่านี้โดยไม่ได้โดยเด็ดขาดแม้แต่เอาชีวิตไปเดิมพันก็ยอม
พระเจ้าอยู่หัวเปรียบเสมือนน้ำพระราชินีเปรียบเสมือนป่าแต่ว่าถ้าผมเป็นได้ผมก็ขอเป็นแผ่นดินรับพระองค์ไว้ทักรองนะครับ รักษาพระองค์ไว้เพื่อประโยชน์ของปวงชนชาวไทยทั้งหมดนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้เกิดเครือข่ายป่าชุมชน ที่จัดการดูแลป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความรักอย่างแท้จริงต่อพื้นป่าที่พวกเขาพึ่งพิง และถ่ายทอดพลังของนักอนุรักษ์ป่า สู่ผู้คนในชุมชนจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป
ผมอยากฝากพี่น้องประชาชนแล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับว่าทรัพยากรธรรมชาตินั้นเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน เป็นมรดกที่บรรพบุรุษได้รักษาให้กับเราคนไทยทุกคนเอาไว้ได้ใช้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์พูนสุขในวันนี้ เราคนไทยทุกคนมีหน้าที่ในการ รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมของเรา เพื่อให้ลูกหลานไทยในอนาคตได้มาใช้ต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
ป่าเป็นแหล่งอาหารของพวกเราค่ะ
จากสารไม้ไผ่จากป่าชุมชน
ผ้าย้อมสีจากธรรมชาติค่ะ
บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา